สวัสดีด้วยครับ อยู่กับผมเบส Never Strain นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ intro จากรูปภาพ เออ ทุกคนคงจะงงว่าทำ intro จากรูปภาพเนี่ย มันจะไปสวยคุยอะไร มันก็อยู่เฉยๆมันก็ดิ้นไม่ได้ไหมครับ เออ ก็ต้องลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อย่างแรกเราหารูปภาพมาครับ รูปอะไรก็ได้ครับ โดยผมเป็นรูปที่ผมตัดกรอบ คือ ตัด background พื้นหลังออกนะครับ จะแสดงความแตกต่างครับ ผมเอา engineer ตัวเนี้ยมาแล้วผมไปเลื่อน background นี่อย่างนี้เลย ควรจะเป็น background สีดำหรือสีขาวนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นจะเห็นรอยที่เราตัดพลาดนะครับ ก็ผมก็ไม่ตัดเนียนนี่ครับ คือจากรูปที่ผมตัดครับ คือรูปนี้ รูปนี้คือยังไม่ตัด ก็มาลงมาอย่างเงี้ย มันก็เออ มันก็จะไม่เป็นสีเดียวกับ background เห็นไหมครับ อันนี้ก็สีดำ อืม ควรจะใช้ background สีขาวหรือสีดำนะครับ เพื่อความสวย แล้วก็ไม่ต้องขยายให้มันใหญ่มากนะครับ เออ มันไม่เฟี้ยว <laughs> ก็ลบไปครับ โดยเราจะหาพื้นหลังก่อนอย่างแรก พื้นหลังเราอย่างเช่น ผมจะเอาพื้นหลังเป็นอันนี้นะครับ Hero of New World หรือว่าเราจะทำ intro ที่แตกต่างจากนั้นก็ได้ครับ เช่นเราเอาตัวละครตัวอื่นมา เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อน เนี่ย อย่างเช่นเราเอาเดนเต้ ลีออน เราเอาลีออน เราซอมบี้เรานี้มาทำก็ได้นะครับ กดขัดต้องไปวางที่เดียวกันจะได้หาง่ายๆนะครับ แบบไม่จำเป็นต้องเป็นรูปฮอนเสมอได้ อย่างเช่นเราเดนเต้มาเงี้ย ยืนถือปืนหล่อๆเลยเนี่ย ฮะ ไม่จะทำไม่ได้เนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน อย่างเงี้ย เออ มันก็ทำได้เหมือนกัน เออ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพื้นหลังฮอนก็ได้ครับ เพราะเกมต่อไปผมบอกเลย ผมจะเล่นฮอน ไอดอลผมคือ what what the fuck <laughs> ผมชอบดูพี่เขามากเลยอ่ะ ดูแล้วก็อยากจะเล่นตามอ่ะ แต่ตอนนี้การ์ดจอพังอ่ะ ก็เลยมาสอนทำ intro ไว้ก่อน ใจจริงก็อยากเล่นฮอนกับพี่นะ เห็นพี่เขาเก่งดี <laughs> ปรับเป็นสิบวิ intro น่าจะประมาณสิบวิประมาณนี้ครับ ไม่จำกัด โดยเราเอาตัวแรกก่อนก็ได้ อย่างเช่นเราจะตัวแรกเป็นอะไรดีวะ ต้องเป็นตัวโหดๆดิ โหดก็ต้องนี่เลยครับ ขวัญใจเด็กๆ Monkey King โดยมังกี้นี่ผมก็ไปตัดใน Photoshop ซี เอส สาม ครับ โดยวิธีตัดก็มีเยอะแยะครับ ทั่วไป นี่ยืนยืนเด่นนะครับ ไม่กล้าเอาขึ้นมาครับ เห็นรอยขาวๆไหมครับ นี่ครับ มันคือการตัดไม่เนียนครับ คือไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับ ก็ฝึกๆกันไปนะครับ ก็ไมลิเคนผมหายไปไหนวะ อ้าว หาย เราจะเอานี่ก็ได้ครับ นี่ไมลิเคนเจอแล้ว เป็นราชาตัวโกง แล้วก็เอามาเสียบไปเลย เสียบไว้สิ อืม เรามังกี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ <laughs> ให้เห็นสรีระทุกสัดส่วน ยิ่งขยายรอยที่เราตัดมันก็ยิ่งจะเห็นชัดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรายังตัดไม่เนียนเราก็อย่าเพิ่งมาขยายอย่างนี้ก็ได้ครับ เราจะเปิดดูครับ เออ อย่างนี้มันจะไปแบบสวยอะไรใช่ไหมครับ เราก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดหน่อย อาจจะใส่แบบ โดยให้เป็นอันนี้ก็ได้ มันจะค่อยๆมาครับ โดยเราจะแบบไม่เอามาพร้อมกันเลย ถ้าเอามาพร้อมกันจะไปอะไร เราเอาราชาแห่งตัวโกงขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ลาก เราสามารถปรับให้มันยาวได้ ปรับให้มันสั้นก็ได้นะครับ ว่าอันนี้เราปรับให้สั้นแล้วนี้ ปรับยื่นมาหน่อยครับ แล้วเราจะมาดูครับ นี่ครับ ไมลิเคนจะขึ้นมาก่อน แล้วมังกี้คิงก็จะขึ้นมาตามครับ เนาะ เท่เท่ แล้วก็กด import file ขึ้นมาครับ เราอยากให้ฮีโร่ตัวนั้นอยู่ในเกมด้วย ขวัญใจเด็กๆแน่นอนครับ ไนท์ฮาวครับ ตัวนี้ลากไปให้สุดเลยครับ ถ้าเราอยากให้มันอยู่จนจบ จบคลิปครับ จบคลิปหรือไม่เราอาจจะอยู่แค่ตรงกลางคลิปก็ได้ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็กดเพิ่มแท็กขึ้นมา แล้วก็ใส่ไปเลย ไนท์ฮาว นี่น่าจะประมาณนี้แล้วมั้ง แล้วก็ยืดให้มันจบไปเลย เราจะไม่เอาออกมาพร้อมกันนะครับ มันจะดูแลไม่เฟี้ยว ก็ยืดนะ เนี่ย ออกมาเป็น โดยตอนนี้ไม่มีการ์ดจอครับ <laughs> ทำออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ ตัวเบลเริ่มเพิ่มจะบังใครเขาหมดล่ะ โอ้ย่อมาแล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ตีนมังกี้คิง หรือว่าไปอยู่ฝั่งไมลิเคนดี ขวัญใจเด็กๆต้องอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ขวัญใจเด็กๆ <laughs> น่าจะใช่นะครับ เราจะใส่ตัวอะไรไปดี Engineer ครับ เป็นตัวที่ ผมชอบเล่นเลยว่าได้ก็ ดูจาก skill แล้วก็ โดยแบบเราเอาเอฟเฟกต์อื่นก็ได้ครับ เช่นเราจะเอาเอฟเฟกต์นี้ก็ได้ครับ แล้วแต่คนนะครับ ผมชอบเอฟเฟกต์นี้ก็ นี่ได้หมดครับ แล้วแต่ครับ อันนี้ก็ ไปวางอะไรกลางจอขนาดนั้น ไม่ต้องซูม เออ แล้วก็ เอาไปอยู่ฝั่งนี้เลยครับ พวกตัว carry โหดๆ ตัว Engineer อาจจะไม่ carry นะครับ อาจจะเป็นตัวต้นเกม เล่นเป็นตัว late ก็ได้นะครับ โหดมาก แต่อย่าไป <laughs> เอาเรื่องมันเราเอาเรื่องเราของเราดีกว่า เอาขวัญใจเด็กๆจะมีตัวไหนนะ นี่พลาดไม่ได้ตัวนี้ขวัญใจเด็กๆ <laughs> สเกลบอย ขวัญใจเลยถือว่าเป็นขวัญใจเด็กๆเลยว่าได้นะ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเอาอันไหนว่าอันนี้ อืม อืม ขวัญใจเด็กๆต้องมาอยู่ฝั่งนู้น ขวัญใจเด็กๆต้องมาอยู่ฝั่งนู้น มาหน่อย ให้เห็นดาบหน่อย เห็นดาบ เห็นดาบ เออ มันจะเฟี้ยว ก็ import ไฟล์อีกตัวหนึ่งถ้าจะได้อีกตัวหนึ่งเราจะใช้ตัวอะไร อืม <laughs> ใช้เดนเต้แม่งเลย เราจะใช้อะไรดีวะ เราอาจจะใช้ลีออนหรือ นี่ก็ได้ครับ แม็กมัส อืม ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ตัวอะไรลงไปแล้ว ลากลาก ย่อตัวให้เล็กหน่อย ทีนี้เราก็นี่ครับ ใส่เข้าไป ให้เต็ม ลงมาตัวสุดท้ายเลย ขวัญใจเด็กๆกับ carry นะครับ แล้วแบบ เอ้ย อยู่ที่ตัวละครมันโผล่มาโผล่มา มันไม่เห็นจะมีอะไรเลย เออ เราก็ใส่เข้าไปครับ ใส่แบบลูกเล่นเข้าไปนิดนึง นี่ครับ เอานี่มาเลย มาวางไว้ เราอยากจะให้ฮอนเนี้ยมาแบบไม่อยู่ตรงนี้ เราอยากให้มันโผล่มาตอนหลังแบบลอยมาแล้วโผล่มาทับเลย หรือไม่เราอาจจะเป็นชื่อ channel เราก็ได้ครับ Never Strain อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมใช้เป็นรูปฮอนแล้วกัน เอาเวนละหาย หาแป๊บ เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว อืม แล้วก็กดตัวนี้ครับ แล้วกด add animation แล้วกดตรงนี้เอาไปสุดคลิปเลยก็ได้ เอาแบบไวๆเลยแบบลอยโผล่มาแล้วจบเลย ไม่ต้องนี่มันเป็นปรับความช้านี่ค่อยๆลอยขึ้นมาครับ เราปรับเป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับ มันจะไม่มาเลย มันจะค่อยๆเลื่อนมา เอาเวนละ เดี๋ยว fail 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย เราต้องกดตั้งแต่ตรงนี้ครับ กด กดใหม่ กด add animation ตรงนี้ ปรับให้เป็นศูนย์ ดูดิ เออ มันก็ยังไม่ลอยมาใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากให้ลอย เราก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้ เออ ปิด ปิด ก็จะขึ้นมาอันนี้ให้ นี่ มันก็จะค่อยๆลอยมาอย่างนี้ เราแบบไม่อยากให้มันลอยมานาน แบบอยากให้ลอยมาปุ๊บแล้วจบไปเลยอ่ะ จบคลิปไปเลยอ่ะ เราก็ เอ้ย เราต้องเลื่อนมาหน่อยดีกว่า เพื่อให้มันลอยมาให้มันได้ค้างอยู่นานๆหน่อย ดาวค้างฟ้า แล้วซองแสง <laughs> ไม่ใช่นะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า แล้วก็จะให้มันค่อยๆเลื่อนมาอย่างนี้ เลื่อนมาปุ๊บ เอ้า จบเลย เอาอีกหน่อย อีกหน่อย ให้มันอยู่ค้างๆหน่อย แล้วมันก็จะลอยมาตรงกลาง เหมือนตัวฮีโร่ผมจะหายไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนยังไม่ลาก นี่ว่าแล้วตัวนี้ มันเสร็จแล้วครับ ทำ intro ง่ายๆจากภาพนะครับ เราแบบ intro ง่ายๆเออ มันก็ไม่เร้าใจอะ มันขาดเสียงใช่ไหม แล้วกดเพิ่มเสียงครับ add import file โดยที่ผมทำเสียงไว้แล้ว เสียงจาก intro นะครับ ใช้ intro ไหนดี นี่แล้วมั้ง ผมทำไว้แล้วนะครับ ตัวหนึ่ง บอก เฮ้ย จะเอามาเป็นคลิปวิดีโอมันก็ทับอันนี้หมดดิ เราจะเอาแค่เสียงอะ เราก็กดนี่ครับ นี่ตัวนี้ ดูดูดูกดตัวนี้กดคลิกปุ๊บ แล้วมันจะแยกเสียงออกจากวิดีโอได้ แล้วก็ลบวิดีโอไป แล้วทีนี้เสียงมันเบาใช่ไหมครับ เสียงเพลง ยืดยืดยืด ยืดยืดให้พอๆกับเสียงเพลงนะครับ เอ๊ะ หรือว่า อย่างเงี้ยแหละ เราก็ยืดให้ตรงกับเสียงเพลงนะครับ ยืด ยิ่งอยู่นานยิ่งเท่ครับ ก็เราถ้าเราแบบเฮ้ยอยากให้ตัวนี้มันอยู่แป๊บเดียวไม่ชอบตัวนี้เราก็เลื่อนไปได้ครับ เลื่อนเอฟเฟกต์ไปได้ครับ ให้มันโผล่ออกมาแบบไม่ต้องมาติดกันนะครับ มันจะได้เป็น art อีกแบบหนึ่งจะค่อยๆโผล่ฮีโร่ทีละตัวครับ ชอบตรงนี้แหละ แล้วมาฟังเสียง โดยผมใช้เพลง Angel with Shotgun นะครับ แน่นอนครับ ติดจาก Lawbreaker ครับ <laughs> ฟังทุกวัน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงไม่หึมเราปรับที่ Audio Volume ได้ครับ กดเลย กดเพิ่ม อย่างนี้เลย เต็มไปเลย แล้วฟังดูโคตรมัน
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
โดยนี้มันจะแหลก แหลกจนมองไม่เห็นว่ามันสวยยังไง เดี๋ยวเรากด Product and Share ครับ แล้วเรากดนี่ครับ เอช ดี ใส่ชื่ออะไรก็ไปก็ได้ครับ สมมติผมจะใส่ Never Stream ไว้ กด Finish ก็รอมัน render แป๊บหนึ่งครับ อ่า เราก็รอมัน render จนเสร็จนะครับ ก็ลองดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็กดนี่ขึ้นมาขยายใหญ่ๆเลย มาดูความเป็น professional เดี๋ยว <laughs> นี่เขาพูดเกินไป ผมก็เพิ่งหัดทำนะครับ อาจจะมีคนทำได้ดีกว่าผมอาจจะดูกัน เดี๋ยวค่อยมาอธิบาย ไงล่ะ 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 มันก็ อันนี้ไม่ อันนี้ผมไม่จำกัดความคิดนะครับ อาจจะทำแบบอะไรก็ได้ ผมก็เพิ่งหัดทำเหมือนกันครับ มีคนทำได้ดีกว่าผมเยอะครับ ก็ ก็ลองหัดหัดกันดูครับ ไม่มีใครแบบมาเก่งเลยครับ มันก็หัดกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนงงว่า เออ รูปนี้เป็นมาไง เดี๋ยวมันก็มีใน YouTube เยอะแยะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ก็ได้ครับ แต่ผมจะสอนวิธี ไอ้นี่ อะไรวะ ตัด background ออกแบบง่ายๆก็ได้ในคลิปหน้าก็พูดคำเดิมหน่อยแล้วกัน หลังจากห่างหายไปนานไม่ได้พูดนานอ่ะ ขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยนะครับ